ตื่นแล้วนะเดี๋ยวเก็บที่นอนก่อนนะเก็บที่นอนก่อนอืม เก็บที่นอนก่อนนะ อืม นะ <laughs> ทำหน้า ขอเก็บที่นอนก่อนแล้วอย่าลงไปกินข้าวกันนะ ก่อนมาลุกให้แม่ดูดฝุ่นตรงนั้นก่อนดูดขนตรงที่นอนหนูก่อนเร็วเร็วลุกลุกมาวันนี้ขยับมาก่อนเร็วเร็ว เนี่ยเร็ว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 เออ เออ นอนไม่ถือไม่อือ อ่ะไปนอนรอตรงนู้นก่อน ตรงไหนก็ได้แม่เก็บ ฝุ่นก่อนเก็บขนก่อน <laughs> โอเค ไปนอนรอตรงไหนก็ได้ไปไป ถือไปให้แม่หน่อย อ่ะ ถือได้ปะคะ อ่ะไป อ่ะ เชิญโอ้ยข้างนอก แล้วไอร้อน <laughs> นี่ขนาดเก้าโมงเองอะเนี่ยเอาไป เอาไปให้ป๊านะ อย่างนี้ลูก มานี่ เอามาให้แม่ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาชามข้าว ไปเอาชามข้าวมาเอาชามข้าวมา มา เอาชามข้าวมา ไป เดี๋ยวใส่วิตามินก่อน อืมกินป่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ อ่ะกินไป ของหนูอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยของหนูอีกแล้วใช่ไหม แน่ แต่หนูถือไม่ได้ลูกมันหนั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 ก มันถือไม่ได้ ถือไม่ได้มันหนักมันหนักเดี๋ยวแม่เก็บกัดการให้แม่เข้าข้างในก่อนโอเคโอเคต่อหน้าออกไปเชียว เอามาดีๆเอามาดีๆเอามาดีๆแน่แน่พาเพลินขนมแม่ พาเพลินมาเอา เออเออทำไงอ่ะเราไม่ได้มา ไม่ได้ขนมมาทำไงอ่ะ น้ำยาปรับผ้านุ่มได้ไหม อ่า นั่งคอย เดี๋ยวกาแฟลวกปาก เฉยๆนั่งลง เออ อ้าว พอแม่โอเอาชามผลไม้นะเข้าไปเก็บในตู้เย็นนะมันก็ไม่มาวุ่นวายกับแม่โอเลยนะไม่มาแห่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 ไม่มาทำท่าหอบท่าอะไรเลยนะไปอยู่กับป๊ามาละ มันร้ายจะตายจะกินอย่างเดียว มุดเข้าไปทำไมใต้นั้น หาอยากขึ้นบ้าน ขึ้นไหมขึ้นไปฉี่ก่อนไปไปฉี่ก่อน เร็วจะขึ้นบ้านไปฉี่ก่อน ไปไหนไปไหนถ้าเกิดไม่นั่น ก็ขึ้นบ้านฉี่แล้วขึ้นบ้านกันปะมันร้อนปะ ปะ ปะขึ้นบ้านกัน มาฉี่ก่อนเร็วเร็วมาฉี่ก่อนนะ ไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้านี้กันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น ฮะเสียงฟิตฟิตอยู่ไหนเอามาดูสิไหนเมื่อกี้เล่นอะไรอยู่ขอดูหน่อยเอามาให้แม่ดูหน่อย มาหยิบมาให้ขอดูหน่อย เมื่อกี้เล่นอะไรอยู่ไหนเมื่อกี้เนี้ยไหนฟิตฟิตอะไปไหนละเอามาห่อแม่ดูหน่อยดิขอดูหน่อยสิอยู่ไหน ไหนอะ ไปไหนละของหนูอะ นั่นไงไปหยิบมาให้แม่ดิลูกบอลอะบอลเขียวมาเร็วเอาบอลเขียวมาก่อนเร็วๆอ้าวคิดว่าจะทำได้โธ่อ่อนว่ะ ไหนอะเอาลูกบอลมาให้แม่ลูกบอลไงฟิตฟิตน่ะขอหน่อย ไม่เอาปลาเอาลูกบอล อยากได้ลูกบอลได้ไหม ได้ไหม อยากได้ลูกบอลได้ไหมได้ลูกบอลได้ปะ ไม่เอาปลา จะเอาลูกบอล เอาไป ไม่เอาปลา เอาลูกบอล กระโดดมา
ควบเลยควบกระโดดเลยแล้วอะไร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 
เสือสมิงเสือสมิง
ฮะ เสือสมิงเหรอ พอแล้ว พอพอพอเอาใหม่เริ่มใหม่ไปงู้นใหม่ไปงู้นใหม่ไปงู้น
เอาใหม่
ไปงู้นเอาใหม่
cut action
คัดคัด
อ่ะนะเอาใหม่นะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ cut นะอ่ะเตรียมนะเตรียมนะโอเค action ไปได้ พาเพลิน ไปได้เร็ว
มัวแล้วมัวแล้วมัวแล้ว
เอามาทำอะไรไม่มั่วมั่วไม่ต้องมาหาผู้กำกับ ไปหาป้านู่นไปหาป้านู่น มั่ว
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 มั่วเหรอ
มั่วแล้ว ไม่เอาไม่เอาแม่ไม่เอา
ดูดู
อย่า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 
ได้
พาเพลิน ไม่ตลกไป ยังยังตบนะตบนะ แบบตาปิดกลัวนะแต่แบบ ยังยังยังไป
เอาเลย
ไปแล้วแม่เสร็จแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แม่เดียวเลยพอพอ
ไม้ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยค่ะขอไม้หน่อยค่ะเอามาส่งไม้มาค่ะไม้มาค่ะ ไม้มาค่ะไม้มาค่ะ
มันสู้ไม้นะ
เออ หยุด นิสัย ไปเข้าที่นอนไป ไปที่อยู่ไหน
เอาเลย
ไปเลย
เอาเลย
ไปหาป๊าเลยไป
เอาเลย นี่
ยังยังยัง หยุด เกเร เออเออ เออ
โอ๊ย ไปเอาหมอนไหมเอาหมอนไหมเล่นหมอนไหม ไปเล่นหมอนได้ไหม เฮ้ย
หยุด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 
กระโดดทำไม
หยุดหยุดพาเพลินไม่ หยุด
พอพอ
หยุด
พอหยุดหยุด
พอพอ พอไหมพอไหม พอไม่ตลกแล้ว
พอพอไม่ทัน